ก็หลักฐานทุกอย่างอะค่ะที่ต้องการเพิ่มเติมเพราะว่าผู้เสียหายบางคนที่มาวันแรกเนี่ย ยังมีหลักฐานที่ยังไม่เพียงพอ ซึ่งวันนี้ก็ เห็นว่าจะเอามาให้ครบทั้งหมดในกลุ่มผู้เสียหายที่มีรายชื่อในใบแจ้งความวันแรกประมาณ10 ราย ตัวนั้นคือเอกสารที่เป็นตัวเปิดเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นของดิไอคอนนะคะสำหรับกลุ่มของพี่อ้อนะใช่
อย่างตั้งแต่วันแรกจนถึงวันอย่างเงี้ยคือมันมีความคืบหน้าในของ ที่มารอไปยังไงบ้าง
ในส่วนของกลุ่มของอ้อเองเนี่ยนะคะมีผู้เสียหายประมาณ 2,000 กว่ารายที่เข้ามาทางเรา แล้วก็อ้อเองจะพยายามที่จะเก็บรายละเอียดเป็นฐานข้อมูลของเป็นหนึ่งเนี่ยนะคะให้ทุกคนลงในระบบว่าใครถูกชักชวนแบบไหนมูลค่าความเสียหายยังไง ซึ่งตอนนี้มีลงในระบบของเป็นหนึ่งเนี่ยนะคะในฐานข้อมูลของเราเนี่ยประมาณ600ราย มีมูลค่าความเสียหาย197กว่าล้านบาท แต่ว่าอีกหลายๆหลายๆพันคนที่เขายังไม่รู้ว่าจะลงยังไงอันนั้นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพี่อ้อเอาไว้เป็นฐานข้อมูลเฉยว่ามูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ แล้วก็การถูกชักจูงแบบไหน ล่อลวงแบบไหนหลงเชื่อเข้าไป มันเอาไว้เป็นฐานข้อมูลเฉยๆอะ
ก็ทีนี้พอไปแจ้งความหรือว่าได้ตามคดีต่อไหมคะว่าตำรวจเขายังไงคืบหน้ายังไงบ้าง
ตามค่ะตาก็คือเราคุยกันในกลุ่มทุกวัน แล้วก็ผู้เสียหายกังวลตอนนี้กังวลว่าเอ๊ะเพราะมันเริ่มมีอีกกระแสหนึ่งว่าเขาจะหลุดไหมเพราะว่าด้วยความที่เอาแหละทนายความเขาเนาะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดในมุมที่เป็นบวกให้กับผู้ความของเขานั่นเองผู้เสียหายเขากังวลว่าเอ๊ะมันจะพลิกไหมคดีจะพลิกไหมจะมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า ซึ่งเราก็ให้คำมั่นว่าตอนนี้รอเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงาน แล้วก็ เรามีหน้าที่แค่รอ แล้วก็ใครมีหลักฐานพยานอะไรให้ส่งมาเพิ่มเติมหรือว่ามีกลุ่มไหนแม่ข่ายคนไหนที่อยากจะเข้ามาในการรับผิดชอบหรือแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับรู้นะ ตัวเองพลาดไปแล้วนะ หรือให้มาเป็นพยานอะไรก็ได้ค่ะ สามารถทักเข้ามาได้เลย แต่ในส่วนที่พี่อ้อมมีตอนนี้ มีรีวิวที่แบบว่าจ้างรีวิวมีคนที่เขาเคยถูกจ้างรีวิว ซึ่งกินแล้วไม่ได้เห็นผลแต่จ้างให้รีวิวว่าตัวเองเนี่ย กินแล้วลดจริง ในการจ้าง 5,000 บาท จนถึงปัจจุบันนี้ 3-4 ปียังไม่ได้เงินค่าจ้าง 5,000 แต่ทำรีวิวให้แล้วขึ้นเวทีทุกอย่างแล้ว อันนี้เขาก็พอมาให้ข้อมูลเหมือนกัน แต่ว่าเราก็เก็บไว้ก่อน เพราะว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆเราค่อยออกมาพูดดีกว่า ใช่ สั่งก็ได้ค่ะ
ในส่วนของกลุ่มบริษัทของต้นอ้อมีคนที่ได้เงินคืน
อ๋อยังไม่มีนะ ยังไม่มี ซึ่งมันมีประเด็นที่2 วันที่ผ่านมาที่ออกโหนกระแสใช่ไหมคะ เกี่ยวกับผู้เสียหายที่อยู่ใน list 86 คนของ ผู้หญิงผมสั้นคล้ายๆเรา มีพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าเขาเองเคยอยู่ในกลุ่มนั้น ในการ เรียกรับเงินคืนจากบริษัท แต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าลงทะเบียนผู้รับเงินไม่ทัน ก็เลยโดนผิดเขาก็เล่าเรื่องราวว่าเอ๊ะในกลุ่มนั้นมีการพูดคุยกันยังไง มีการไปคุยกับบริษัทยังไง มีการหักเปอร์เซ็นต์ยังไง อันนี้พี่อ้อให้เบอร์โทรบางช่องไปแล้วนะ ที่เขาไปคุยแต่ว่าถ้าใครอยากได้เบอร์ก็ลองทักมาดูนะคะในข้อมูลตรงนั้น
มีผู้เสียหายของทางพี่อ้อที่บอกว่าก็เริ่มมีความกังวลว่ามันจะหลุดหรือเปล่าอะไรนะคะและส่วนตัวของพี่อ้อเองยังมีความมั่นใจในกระบวนการของเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
คือณเวลาเนี้ยพี่ยังเชื่อมั่นกระบวนการของไทยอยู่นะที่มองว่าเราอยู่ข้างผู้เสียหายไงแต่สังคมโซเชียลมันแตกออกไปเป็นสองทางก็คือ ฝั่งที่เห็นใจ บอสพอกับฝั่งที่เห็นใจผู้เสียหาย ฝั่งที่เห็นใจบอสพอคือ เฮ้ยเขาฉลาด เขาเก่ง เขาวางแผนดี แต่พี่มองว่ามันทำให้ผู้เสียหายเนี่ยรู้สึกหมดกำลังใจในการต่อสู้เขากังวลมากเพราะว่าหนึ่งเสียงมันแตกแต่พี่คิดว่านั้นเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะมอง แต่ส่วนผู้เสียหายเองที่อยากให้เชื่อมั่นในกระบวนการของตำรวจดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คนกังวลว่ามันจะล้มไหมเรื่องเทวดาทำไมเงียบไปทำไมไม่มีข่าวเรื่องนี้ต่อไม่มีใครเปิดประเด็นนี้หรอกลับกลายเป็นว่าตอนนี้มันเริ่มดูมั่วๆมันเริ่มมีเรื่องอะไรเข้ามาแบบเยอะวุ่นวายไปหมดซึ่งพี่เองเนี่ยไม่อยากจะรับรู้ตรงนั้นนะพี่จะมุมของพี่คือผู้เสียหายอย่างเดียวรวบรวมผู้เสียหายอย่างเดียวใครมีอะไรเด็ดๆส่งมาแล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้นักข่าวไปเจาะเอาแค่นั้น
จริงๆตอนนี้มองในเรื่องของการเดินหน้าคดียังไงว่าเราเองในฐานะที่ดูแลกลุ่มผู้เสียหายด้วยเลยเราอยากได้คำตอบแบบนี้แบบเป็นคดีแบบ
คือณตอนนี้ที่กังวลหรออยากให้ทำคดีแบบไหนก็คืออยากให้เร็วแหละแต่ว่าอยากให้รัดกุมซึ่งพี่อ้อเข้าใจกระบวนการอยู่แล้วแต่ประชาชนทั่วไปอ่ะ เขาถามว่าพี่ แจ้งไปแล้วเมื่อไหร่จะได้เงินคืน อันนี้ต้องขอแจ้งก่อนว่ามันต้องมี1 2 3ลำดับตามลำดับขั้นตอนอย่างน้อยคุณก็อดทนรอเรื่องนี้มาตั้ง 2-3 ปีแล้วนั้นเองตอนนี้มันเข้าสู่กระบวนการแล้วคุณก็ต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานนะที่อ้อก็ยังเชื่อมั่นว่าทางผบ.ตร.เนี่ยท่านจะรัดกุมมันอาจจะช้านะคะแต่ว่าเชื่อเถอะว่าในสิ่งที่มันช้าเนี่ยมันจะรัดกุมแล้วก็ทำให้รูปคดีอ่ะมันเป็นผลประโยชน์กับผู้เสียหายมากกว่า
ตอนนี้ขออนุญาตถามตรงเรื่องนี้ค่ะว่ามันมีกระแสที่แบบตอนนี้
มั่นใจนะคือตัวอ้อเองมั่นใจว่าอ้อไม่ได้อยู่ในริสที่ไปตบทรัพย์ใคร นะคะเรื่องราวในอดีตพี่อาจจะเป็นขี้เล็บเลยก็ได้สำหรับคนที่ไปเรียกตบทรัพย์ซึ่งเรามั่นใจว่าตรงนั้นไม่ใช่เราณวันนั้นที่พี่ขอพูดเลยเนาะที่มีคนมาโยงเรา ถ้าคนเสพข่าวอย่างมีสติเนี่ยพี่หนุ่มเขาก็พูดชัดนะ แฝงตัวเนี่ยพี่ไม่เคยแฝงตัวอ้อไม่เคยแฝงตัวไปในรายการแบบนี้แต่พอมีคนที่เสพข่าวโดยใช้อคติในตัวเรา คุณก็ใส่ไปเลย พี่ต้นอ้อพี่ตออ ประธานเลขตัวเดียว ซึ่งวันนั้นเราก็ตกใจว่าเอ๊ะ คืออะไรเราอยู่บ้าน เราก็เลยรีบเข้าไปดูแล้วก็เราก็โพสต์ชี้แจงแต่พอเราชี้แจงก็ว่าเรารอตัว ฉะนั้นอะไรที่มันไม่ใช่อ่ะพี่ก็ต้องออกมายืนว่ามันไม่ใช่ในส่วนว่าจะไปเรียกรับเงินอ่ะคือเราสามารถตรวจสอบได้เรามั่นใจแล้วก็ผู้เสียหายก็ยืนยันกับเราว่าพี่อ้อไม่เคยเรียกรับเงินจากผู้เสียหายตัว
อย่างประเด็นที่ตำรวจตั้งข้อสังเกตว่าแบบฝากเตือนไปถึงบรรดานักร้องเรียนว่าแบบให้ ไปดูมาดีๆก่อนไม่ใช่แบบเอะมาร้องเรียนมาร้องเรียนหรืออะไรเรามองอย่างนี้ยังไงว่าแบบมันอาจจะทำให้แบบหลายคนรู้สึกไม่กล้า
ไอคอนเป็นเคสที่ใหญ่ หรือว่าต่างประเทศก็ยังมาทำข่าวถูกไหมคะก็ยังไปออกข่าวฉะนั้นเองเนี่ยแสงมันเยอะ ใครก็วิ่งชนวิ่งพุ่งเข้ามา ในมุมของอ้อเองเนี่ยเวลาที่มีผู้เสียหายทักเข้ามาเนี่ยหนึ่งอ้อต้องขอหลักฐาน มีไหม พูดลอยๆไม่ได้การที่คุณจะเอาพยานออกมาเนี่ยแล้วไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนหนึ่งผลกระทบอยู่ที่เรา บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเคสเนี้ยเขาโกหกหรือเปล่าแต่ด้วยที่ความที่อยากช่วยไงอย่างอ้อมุมมองอย่างพี่เอกสายไหมนะอ้อมองว่าเขาอาจจะอยากช่วย แต่ในข้อมูลบางอย่างเนี่ยไอ้คนที่มาแจ้งเนี่ยมันอาจจะให้ข้อมูลที่อาจจะแบบซับซ้อนหรือเราเองอาจจะไม่รู้ขั้นตอนทุกอย่างก็เลยคิดว่าเอามาแล้วเป็นประโยชน์หรือเปล่าแต่เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้รูปคดีมันเสียหายในมุมของอ้อนะคะในส่วนของอ้อเองเนี่ยทุกคนที่ส่งอะไรมาอ้อขอเลยว่าขอหลักฐาน ถ้าไม่มีไม่เอา พูดลอยๆไม่ได้ต่อให้คุณบอกว่าคุณเป็นกลุ่มที่อยู่ในนั้นแต่คุณไม่มีแชทหรืออะไรยืนยันให้อ้อรับทราบว่ามันเป็นเรื่องราวที่คุณเล่ามานี่ก็ไม่เอาเพราะว่า มันเสี่ยงกับหลายๆอย่างกับคดีกับภาพลักษณ์ทุกสิ่งทุกอย่างใช่
แล้วมองยังไงกับที่ตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นการแจ้งความเท็จคือจริงๆเคสแบบนี้มันควรจะปล่อยผ่านเพราะว่าเขาก็มาเหมือนให้ข้อมูล
หมายถึงที่เกิด
เคสเมื่อคืน
ใช่ไหม ก็ต้องดูว่าเขาต้องการอะไรหมายถึงว่าคนที่มาแจ้งความคนที่มาให้เรื่องราวเนี่ยเขาต้องการอะไร ตัวละครนั้นเขาต้องการอะไรมากกว่าใช่แต่ว่าในคนที่พามาก็อยากให้ทางตำรวจก็ ค่อยๆสอบดีๆเพราะว่าเขาอาจจะไม่มีเจตนาที่จะสร้างพยานหลักฐานเท็จหรอกแค่จุดประสงค์ทุกคนต้องการจะช่วยแค่นั้นเอง ค่ะ
ขอบคุณครับ
คือวันที่9เรานั่งคุยกับเขากับทนายเดชาก็ ให้เขาเล่าเรื่องราวทุกอย่างเราถึง
สวัสดีครับวันนี้พาผู้เสียหายมาทำอะไรที่กองบัญชาการสอบ ส่วนกลาง
ครับอย่างนี้ครับผู้เสียหายเป็นคนนครปฐมครับ ผมก็เข้าใจว่าเขาก็เดือดร้อน ก็ได้ประสานผมมา ผมก็แปลกใจเขาก็แปลกใจเดี๋ยวให้พี่เนี่ยเล่าให้พี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนฟัง เพราะว่าซื้อรถตู้มาฮะป้ายแดง แล้วตอนเนี้ยเห็นบอกว่ายังไม่ได้ป้ายยังไม่ได้อะไรจอดไว้ที่บ้านประมาณ10 ปี แล้วตอนนี้ยังเป็นป้ายแดงอยู่ ก็ยังจอดอยู่ที่บ้านนะผมถามว่าเขาไม่กล้าขับกลัวตำรวจจะจับออกใบสั่งเลยแต่เนี้ยพูดง่ายๆชาวบ้านบางทีก็งง ผมบอกได้เลยงงก็ประสานผมมาแล้วเขาก็นึกถึงกองบัญชาการสอบสวนกลางหรือกองปราบฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าที่ไปที่มาเนี่ยเดี๋ยวทางกองปราบมีแนวทางที่ให้เขาเดินไปได้ครับขอเรียนเชิญครับ พูดดังๆฮะพูดดังๆเลยครับสาเหตุ
ครับ ผมซื้อรถตู้โตโยต้าคอมพิวเตอร์มาจากธนาคาร แห่งหนึ่งแถวรัชดาครับธนาคารไทยเคโพแดงก็แล้วกันครับ
ครับพูดดังๆครับมองกล้อง
แล้วทีนี้ก็ผ่อนไปตามปกติ
ซื้อแต่ปีไหนซื้อปีไหน
ซื้อมาประมาณปี55ครับ2455
ซื้อกี่คัน
ตอนนั้นก็ซื้อ 4-5 คันครับก็จดทะเบียนได้ทุกคัน มีอยู่คันหนึ่งจดทะเบียนไม่ได้ ทีนี้ผมก็เลยยังผ่อนต่อไปเรื่อยเรื่อยๆก็ติดต่อธนาคารธนาคารก็พยายามไปเดินเรื่องให้ปรากฏว่าติดปัญหา ไม่ผ่านสมอ.
คันเดียวใช่ไหม
ครับ
จากเสียทั้งหมดกี่คันนะ5 คัน
ทั้งหมด5คันครับ
5 คันไม่ผ่านคันเดียว
ไม่ผ่านอยู่คันเดียว
คันอื่นที่ผ่านสมอ
ผ่านหมด คันอื่นจดได้หมด
คันนี้ จดได้เพราะมันผ่านสมอใช่ไหมล่ะ
คันไม่แน่ใจแต่คันนี้เขา
มีปัญหา
ขนส่งเขาอ้างว่าไม่ผ่านสมอ.ทีนี้ผมก็ไปติดต่อสมอ.สมอ.ก็บอกว่าให้เจ้าของรถคือธนาคาร ไทยเคโพแดงเนี่ยแหละครับให้ไปติดต่อ ธนาคารก็ รับเรื่องไปแล้วก็เงียบเงียบผมก็ผ่อนต่อไปเรื่อยเรื่อย
ก็วิ่งป้ายแดงมาคันนี้วิ่งป้ายแดงมาตลอดเหรอ
จน ป้ายแดงตลอดยังไม่เคยจดทะเบียนเป็นป้ายอะไรเลย
แล้วไปวิ่งตอนใช้พัก
ก็มีแอบใช้บ้างนิดหน่อยตอนหลังโดนจับบ่อยก็เลยจอดขี้เกียจวิ่ง
ใช้รับคนหรือบรรทุก ใช้ประกอบอะไรอ่ะ
ใช้วิ่งอยู่แถวในอำเภอแถวบ้านไม่ได้ขับไปไหน
งานอะไร วิ่งรับส่งคน รับส่งคนใช่ไหม
ไม่วิ่งใช้ส่วนตัวเพราะว่ามันจดทะเบียนไม่ได้
ตัว
เสร็จแล้วก็ ส่งไปประมาณสัก เหลือเงินต้นประมาณ200,000 กว่าผมก็เลย เหมือนตอนนั้นมันปี61เขาห้ามจดทะเบียนรถตู้ ผมก็เลยเหมือนฟางเส้นสุดท้ายก็เลยบอกว่า งั้นผมจะเลิกผ่อนถ้าจดผมไม่ได้ ผมก็เลยยุติการผ่อน ธนาคารก็ยังทวงผมอยู่เรื่อยเรื่อย ผมก็เลยไปติดต่อ ตลอดอ่ะก็ติดต่อยื่นเงื่อนไขต่างๆเช่นว่าเอารถคืนไปกบลบหนี้กัน หรือไม่ก็ ผมรับรถอย่างนี้มาธนาคารก็ยกหนี้ให้ผมที่เหลือ200,000 กว่าบาทผมเอารถเถื่อนๆอย่างเงี้ยเอาไว้ไปถอดทำอะไรก็ได้ ธนาคารก็รับเรื่องไปแต่ปรากฏว่าไม่มีหนังสือตอบผมมาก็ให้เจ้าหน้าที่มาตอบอย่างเดียว พอตอนหลังผมยื่นแบบว่าให้ตอบมาเป็นหนังสือ เขาก็เลยเหมือนตอนหลังโยนกันไปโยนกันมา แล้วล่าสุดเมื่อปี65เนี่ยมาขอชุดโอนผมไปลองจด ผมก็บอกถ้าจดให้ผมได้ผมก็จะใช้หนี้ที่ค้างอยู่ที่ผมไม่ผ่อน ปรากฏว่าธนาคารก็จดไม่ได้เสร็จแล้วก็เงียบไปเสร็จแล้วเอาหนี้เนี่ยขายให้บริษัทรับซื้อหนี้มาทวงผมอีกทีนึงทีนี้พอผมไปติดต่อธนาคาร ไทยเคโพแดงเนี่ยที่แถวรัชดาเนี่ยพอไปติดต่อปั๊บ ธนาคารก็อ้างว่าแบบว่า เขาได้ขายหนี้ไปแล้ว ซึ่งคือมันไม่ยุติธรรมอ่ะผมส่งรถไปล้านกว่าบาทผมประนีประนอมผมเอาทุกอย่าง คือพร้อมจะจบทุกอย่าง แต่เขาแบบเขาจะเอาแต่เงินอย่างเดียวแต่เรื่องจดอะไรเนี่ย มันจดเล่มไม่ได้อ่ะ ที่ไม่ส่งนี่ก็เพราะไม่ จดเล่มไม่ได้ ก็เลยเราไปกลายเป็นเหมือนเราผิดชำระอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้ฟ้องผมนะเขายังไม่ได้ฟ้องผมแต่เขา เหมือนขายหนี้ให้บริษัทก็ทวง ก่อนหน้านั้นเคยขายให้บริษัทอื่นนะ แล้วผมก็ไปถามที่บริษัทว่าทำไมมีบริษัทอะไรมาทวงผมไม่ใช่ไทยเครดิต ไอ้ มีพนักงานในนั้นแต่เขาก็ไม่ได้ตอบเป็นหนังสือนะเขาบอกธนาคารไม่ฟ้องคุณหรอกเพราะธนาคารจดไม่ได้ หมายถึงพูดกันเป็นนอกรอบกับเจ้าหน้าที่อ่ะเขาบอกธนาคารไม่ฟ้องคุณหรอก มันก็น่าจะเป็นอย่างนี้แล้วผมก็บอกอ้าวงั้นผมก็ยื่นข้อเสนอไปผมบอกว่าเอานี่ผม200,000 กว่าบาทเนี่ย ผมไม่จ่ายแล้วก็ผมเอารถไว้ เลิกกันไปได้ไหม เขาก็ไปเคลียร์ผู้ใหญ่ให้อะไรมาแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็ตอบมา ว่าไม่ได้ ผมก็พยายามอีก 2-3 ครั้งเปลี่ยนคนไปหลายครั้งครับ ก็ไม่ได้
แล้วเราเดือดร้อนไหมฮะผู้ที่ว่ารถป้ายแดงจอดอยู่ที่ไหน
เนี่ย เดือดร้อนครับเดือดร้อนมากเลย รถก็
บอก
เลยไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่จอดไว้ 4-5 ปีแล้วครับจอดที่บ้าน
เป็นป้ายแดงอยู่เหรอ
ป้ายแดงครับ ตอนนี้เท่าที่ตอนอยู่มาอยู่ไอ้พวกรับซื้อหนี้แล้วนะมัน600,000แล้ว600,000 กว่า แต่ตอนผมคุยกับเขาตั้งแต่แรกๆมานะมันประมาณ400,000 แต่เขาคิดแล้วเขาบอกว่า เขาจะคิดแค่200,000 กว่าผมก็ยังบอกว่ามันก็ไม่ยุติธรรมอยู่ดีผมส่งไปตั้งล้านกว่าแล้วผมเป็นหนี้คุณแค่200,000 กว่าผมได้รถไม่ได้จดทะเบียน
ไอ้600,000นี่อะไรดอกหรือยังไง
รวมดอกสิ ต้นทบดอกถึงปัจจุบันเนี่ยมัน 600,000แล้ว
เท่าไหร่ครับทั้งหมดเท่าไหร่
600,000 กว่า คือผมก็ ขอความเมตตาเขาบอกว่าอ้าวเราเลิกกันได้ไหมผมเป็นหนี้200,000 กว่าใช่ไหมธนาคาร ไม่คิดหนี้ผมเลยพับหนี้กันไปผมก็เอารถเถื่อนต่างคนต่างกลับ วินวิน นี่เขาไม่เอาอะไรสักอย่างเลยรถก็จดไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แต่ก็จะฟ้องแต่ก็จะเอาหนี้อย่างเดียว ทั้งที่ส่งไปต้องล้านกว่าเหลือหนี้แค่เงินต้นประมาณ 200,000 กว่าบาท
แล้วเราไม่คุยกับบริษัทนั่นเหรอทำไมเป็นป้ายแดงจะเปลี่ยนเป็นป้ายขาวเป็นเพราะอะไรชี้แจงผู้สื่อมวลชนเป็นเพราะอะไรความคิดคุณอ่ะ
ก็ผมที่ไป
ที่เคยไปปรึกษากับเขาว่าบริษัทนะเขาว่าไง
เค ยไปที่ขนส่งเขาบอกมันไม่ผ่านสมอแล้วผมก็ไปติดต่อสมอไงไปติดต่อสมอปรากฏว่าผมไม่สามารถทำอะไรได้ผมเป็นแค่ผู้เช่าซื้อ
ครับ
สมอบอกว่ารถคันนี้มันเช่าซื้อจากธนาคาร ไทยเคโพแดงเนี่ยไทยเคโพแดงก็เป็นคนไปติดต่อ
เอาเห็นว่าโทษนะเห็นว่านครปฐมมีหลายคันเหรอ
ก็
แบบเนี้ย
ผมก็ถามพวกรถที่วิ่งรถตู้ตามสายนู้นสายนี้เขาบอกว่า มีเคสอย่างเงี้ยหลายสายพวกราชบุรีมั่งพวกทาง อีสานมั่งพวกอะไรมั่ง
ก็เป็นรถเถื่อนดีครับ
ก็น่าจะอย่างนั้นล่ะทีนี้ผมก็ยังอยากจะรู้เขาไงว่าตกลงเขาจบกันยังไง
อย่างเงี้ย อืม
คือมันก็น่าเสียใจอ่ะธนาคารเนี่ยนิติกรเขาเนี่ย ทำ เขาน่าจะแนะนำเราว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ
ครับ
คุณยังไงคุณก็ต้องปิดแล้วคุณจะไปฟ้องอะไรก็ไปฟ้องไอ้บริษัทอะไรก็ว่าไปใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆเขามาขายหนี้ให้บริษัทอื่นเฉยอ่ะเหมือนลอยแพไปเลย ตอนนี้ติดต่อไปก็ประมาณว่า ไม่ได้อยู่ในหน้าที่เขาแล้ว
แล้วตอนนี้ไปอยู่ในหน้าที่ใครครับ
ของบริษัท บริหารสินทรัพย์รับซื้อหนี้ครับ
อยู่แถวไหนฮะ
อยู่แถวแจ้งวัฒนะเนี่ยครับ แล้วปรากฏว่าบริษัทเนี่ยแจ้งว่าไอ้หนี้ที่ผมเป็นหนี้กับธนาคารเนี่ยเป็นหนี้นาโนไฟแนนซ์ ผมก็ย้อนไปบอกไอ้ผมไม่ได้เคยไปกู้อย่างอื่นนะผมแค่ซื้อรถเช่าซื้อรถ เขาก็เลยไปติดต่ออะไรดูแล้วเขาจะติดต่อมาใหม่
มันคืออะไรนาโนไฟแนนซ์
ผมก็ไม่เข้าใจเขาบอก ผมอ๋อนี่ธนาคารไทยเคโบแดงนี่เป็นหนี้นาโนไฟแนนซ์ผมบอกเอ้ยผมไม่เคยไป กู้อะไรนะผมมีแต่ว่าซื้อรถเช่าซื้อแค่นั้น
สรุปตอนนี้รถคันนั้นก็จอดอยู่ที่บ้านไม่ได้ใช้
อยู่ที่บ้านไม่ได้ใช้
ยังเป็นป้ายแดงอยู่
ครับ
ซื้อมาเป็นเวลา10 ปีแล้ว
ว่า11 12 ปีแล้ว
วิ่งไม่ได้แล้วเหรอ วิ่งได้ไหม
จอดจนวิ่งไม่ได้แล้ว
แล้ว ที่บริษัท ไอ ธนาคารขายต่อให้ตอนนี้มาอยู่ที่บริษัทอะ
600,000 กว่าทั้งดอก
แสนกว่าแล้วได้เจรจาประนอมหนี้เขาไหม
ยังไม่ได้คุย
เขาดูเขาฟ้องยัง
ยัง
ไม่ฟ้องตอนนี้ก็ยังไม่เดือดร้อนเลย
ธนาคารไทยเครดิตก็ยังไม่ได้ฟ้องผม
เนี่ย ครับ
ทั้ง ก็ถึงจะจดทะเบียนก็ คือ ไทยเครดิตไทยเคนั่นน่ะเขา
อ่าไทยเคโพแดง
ขายแล้วเขาขายหนี้ไปแล้วเขารีไฟแนนซ์ให้คุณไปแล้วพูดง่ายใช่ไหม
อืม
ไปบริษัทอื่นแล้ว ไอ้ไทยตรงนั้นก็ไม่เกี่ยวแล้วไม่ได้เป็นเจ้าหนี้คุณแล้ว
อืม อืม
ถูกป่ะแล้วตอนเนี้ยบริษัทใหม่ที่รับไปสภาพหนี้อยู่ที่600,000เศษ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาฟ้องคุณยัง
ยัง
แต่ว่าคุณต้องการที่จะปิด ใช่ไหมที่มาร้องเรียนเนี่ยต้องการอะไรขอความยุติธรรม
ต้องการจะปิดใช่ไหมครับ
ก็
เรื่องอะไร
ขอความเป็นธรรมใช่ไหมฮะ
ต้องการจะปิดนะคือปิดแต่ว่ามันไม่ใช่มาคิดเราเต็มอะไร6-7 แสนอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะธนาคารนะเขาเคยยื่นให้ผมว่า
เขาส่งโนติสมายัง
ขอ 200,000 บาท
ส่งโนติสมายังครับ
บริษัทที่
ส่ง
ส่งโนติสมาให้คุณชำระหนี้อันนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่
ยอดเท่าไหร่
600,000กว่า
600,000 กว่าซึ่งคุณรับสภาพหนี้ไม่ได้
อ๋อ ไม่ได้คือขอความ
ใช่
วันนี้เลย
เป็นธรรมที่จริง 200,000
ร้อนจากทีมเพื่อที่จะพามาปรึกษาข้อกฎหมายกับที่นี่
ครับ ปรึกษาข้อกฎหมายกองปราบ
อ่า
ถูกไหม
ใช่ไหมฮะโอเค
ใช่
หาช่องทาง
ครับ
แล้วก็เหมือนอยากจะร้องเรียนแบบว่าธนาคารน่าจะมีความใส่ใจกับลูกค้าบ้าง
โอเค
อย่างรายของผมเนี่ย นิติกรบริษัทเนี่ยเขาต้องรู้สิว่าเรื่องมันจะต้องเป็นยังไงเป็นไงเขาควรจะบอกลูกค้าคือเราเคยซื้อรถกับเขาต้องหลายคันเขาไม่มีจิตใจเขาจะเอาแต่เงินอย่างเดียวกันเลยไง
ลูกนี้เขาก็เอาเงินเท่านั้นอ่ะ
ใช่แต่มันก็ควรเพราะอย่างน้อยคุณเป็นลูกจ้างคุณเป็นอะไร
หากิน
มันคุณก็ต้องดูสิว่าความเป็นธรรมลูกค้าฮะลูกค้า
แล้ว
เฮ้ยคุณไม่ได้นะคุณผ่อนอย่างนี้ไม่ได้นะ
คุณมารู้ได้ไงว่ารถคันนี้มันไม่ผ่านม
ก็ผมถามเจ้าหน้าที่ที่จดทะเบียน
สม เมื่อ ปีแรกเลยไหม
ก็ปีแรกเลยนะครับ
ปีแรกเลย
ครับ
เจ้าที่ที่ ไอ้ไปจดทะเบียนบอกว่ามันไม่บอกคุณตั้งแต่ปีแรกเลยใช่ไหม
ใช่แล้วเขาก็ตามเรื่องให้แล้วเขาก็เอามอบอำนาจให้ เขาก็ไปตามเรื่องสมอให้ผมไปติดต่อสมอให้ไปอะไรแล้วเขาก็ไปเองมั่ง เพราะผมติดต่อกับเขาตลอด พอตอนหลังนี่ผมเห็นเขาแลเฉยๆผมเลยต้องทำแบบว่าเวลาผมติดต่อผมจำหนังสือแล้วผมจะถ่ายเก็บไว้ พอตอนหลังเขาก็ เหมือนจะเบี่ยงไปเบี่ยงมาผมก็เลยจะขอแบบว่าถ้าเวลาเขาจะ ผมไปร้องเรียนหรือไปติดต่ออะไรถ้าจะได้เหตุผลยังไงขอให้เขาตอบเป็นหนังสือเขาก็ไม่ยอม อืม
โอเค
อาจารย์เช็คสรุปเลยครับเรื่องนี้
ครับอย่างนี้ฮะเดี๋ยวก็พาพี่ๆ ทั้งสองท่านสามท่านเนี่ยก็พบพนักงานสอบสวนหรือคุ้มครองผู้บริโภคสคบครับที่ว่าให้ช่วย
คำแนะนำคำปรึกษา
ดูเรื่อง ให้คำปรึกษาแนะนำว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเนี่ยจาก200,000เป็น600,000เนี่ยแล้วรถป้ายแดงเนี่ย10 ปีจอดอยู่ที่บ้านทำมาหากินไม่ได้เลี้ยงครอบครัวไม่ได้อยากให้ทาง สอบสวนกลางแนะนำแล้วก็ชี้ช่องพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
มีรูปรถดูไหม
สวัสดีครับ รูปรถ
มีครับ
ไปแดงตรงนี้ขอดูรูปรถหน่อยดิ
ลองดู
เอาไว้
ลูกสามคนมายืนเมื่อกี้ แบ่งกันเป็นไปให้ ถือสองชุดก็ถือคนละใบไหนรูปรถไหนครับ
เอาดิฉีกไปฉีกไป
สี
ฉีกไปเรื่อยๆฉีกไปเรื่อย
ครับ ไปให้เขาดูฮะ ที่นั่นนะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ถือ ยืนตรงนี้แหละครับให้เขาเห็นรูป
ไม่ฉีกไป
มือนิ่งๆมือนิ่งๆหน่อยครับ
นี่ตกลงโชคดีหรือโชคร้ายได้รถป้ายแดงมาใช้ตั้ง10 ปี
โชคดีหรือโชคร้ายครับ
อืม